ชมก็กิจกรรมนี้ครับผมได้ทำผิดพลาดไปบางอย่างคุณผู้ชมครับก็ถ้าใครไม่อยากผิดพลาดแบบผมอย่างนี้นะครับดูคลิปให้จบนะครับและอย่าทำนะครับขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน3โลกบริการครบจบทุกเกมราคากันเองแน่นอนแถมยังมีบริการบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมและก็ไอดีเกมต่างๆอย่าลืมนะครับคิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง pjtpe กันอีกแล้วคุณผู้ชมเย้วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วอีกหนึ่งกิจกรรมคุณผู้ชมบัตรเกน่าแจกตอนเย็นนะจ๊ะใครอยากได้บัตรเกน่าไปเม้นในคลิปเมื่อเช้านะครับไม่ใช่คลิปนี้นะโอเคนะคุณผู้ชม ก็กิจกรรมใหม่ก็คือ กิจกรรม เนโค แมนเซอร์ราชาทมิฬนะคุณผู้ชมครับก็ไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคคุณผู้ชมครับกิจกรรมก็เข้าที่นี่คุณผู้ชมครับเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย ตรงหน้าจอเราเลยคุณผู้ชมครับก็กดเข้าไปครับ อ้าวเคลลี่วิ่งวิ่งต่อไปจ้าเคลลี่โอ้สู้ต่อไป น้องเป็นไรครับน้องวิ่งช้ามาก เน็ต Wi-Fi นะน้อง เฮ้อเดี๋ยวบอกผมเข้าไม่ได้นะ เอ้ย กิจกรรมใหม่มาที่เราชอบเป็นอย่างนี้ทุกทีคุณผู้ชมโอ้โหหน้ากิจกรรมที่เข้ามา ท่าอะไรเนี่ย ข้างบ้านผมก็เปิดเพลงใหญ่คุณผู้ชมครับมีความสุขมาก คือเปิดเพลงผมไม่ซีเรียสคุณผู้ชมครับแต่บางที เปิดฟังคนเดียวก็ได้ครับไม่ต้องเผื่อแผ่ก็ได้บางทีข้างบ้านเขาก็ไม่ได้อยากฟังคุณผู้ชม ถึงจะบอกว่าข้างบ้านแต่ก็อยู่ไกลกันมากนะแต่ก็ยังจะเปิดซะดังเลยคุณผู้ชมครับโอเคก็กิจกรรมจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมมีกระเป๋ากระต่ายมีของเกลือแล้วก็โอ้โหเพชร 999 เม็ดคุณผู้ชมครับแล้วก็ท่ามังกรคุณผู้ชมผมว่าชุดน่าจะออกง่ายแต่ว่าเพชรน่าจะออกยากและท่าก็น่าจะออกยากที่สุดคุณผู้ชมครับ ก็ปิดแอดมิชชั่นคุณผู้ชมครับ
ปิดแอดมิชชั่นคุณผู้ชมครับ
รายละเอียดกิจกรรมก็คือระยะเวลากิจกรรมเริ่มแต่วัน12 ถึง 19คุณผู้ชมอยู่แล้วกิจกรรมอยู่7วัน ผู้เล่นถือเลือกหมุนนะคุณผู้ชมหาไอเทม1ครั้งหลายครั้งหรือหลายครั้งคุณผู้ชมครับ ผู้เล่นเลือกหมุนหาไอเทม1ครั้งหลายครั้งหรือหมุนหาแบบพิเศษก็ได้การหมุนแบบพิเศษจะเพิ่มอัตราการ drop ไอเทม rare และเป็นรางวัลใหญ่คุณผู้ชมครับไอเทมที่ได้รับจากกิจกรรมจะไปยังห้องแต่งตัวโดยอัตโนมัติคุณผู้ชมเมื่อหมุนครบจำนวนที่กำหนดสามารถรับรางวัลพิเศษได้หากพบปัญหาติดต่อ call center คุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมโอ้โหตัวนี้ตาแดงตาฟ้าด้วยคุณผู้ชมราชาหมาป่านะก็เท่คุณผู้ชมครับก็อันว่าราชาทมิฬ มีหมุน20ครั้งแล้วก็หมุน20บาทคุณผู้ชมมา1ครั้งคุณผู้ชมแล้วก็หมุน180บาทคุณผู้ชมครับก็ผมขอลองหมุน10ครั้งก่อนคุณผู้ชมถ้าได้เพชรนี่คือแบบ อะไร โอ้โหคุณผู้ชม ฮะ เปิดแอดมิชชั่นดีกว่าคุณผู้ชมได้ลุ้นคุณผู้ชมเมื่อกี้คือแบบ อะไรมันคือเกลือหมดเลยคุณผู้ชม10ใบ เฮ้ย เขาหมุน50สักหนึ่งครั้งคุณผู้ชม เมื่อกี้ทำไมมันออกโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม10ใบก็ออกแต่เกลือหมุน50ก็ออกเฮ้ย มันออกอย่างเดียว ก็ดูเอาแล้วกันท่านผู้ชมครับ ดู ท่านผู้ชม เพิ่ม rate 50ดูครับเพิ่ม rate ได้ปืน จบแล้วท่านผู้ชมครับงบหมดแล้วท่านผู้ชมคือแบบ เฮ้ยอะไร คือแบบ คือเมื่อกี้หมุน10 ครั้งแล้วพอมีแจ้งเตือนเข้ามาคือแบบโผล่มาทีเดียวท่านผู้ชมคือแบบ เฮ้ยท่านผู้ชม ดูเขาทำ อย่าหาทำท่านผู้ชมครับอย่ากดแบบว่าปิดแอปพลิเคชันท่านผู้ชมคือถ้าปิดแล้วแบบไม่รู้นะ คือแบบแม่งลงแบบโอ้โห ก็ท่านผู้ชมคือแบบ เล่นสเกี้ยงเพชรเลยท่านผู้ชมครับคือแบบ เฮ้ยมันไม่ออกแบบว่าคือมันไม่มีแบบว่าคือ อะไรดีๆ <laughs> คือแล้วออกมาคือแบบว่าถ้าเป็นของที่ผมใช้ผมจะพอว่าท่านผู้ชมครับแต่คือออกมาเป็นของที่ไม่ใช้ท่านผู้ชมคือแบบ อะไรกันนี่ออกมาแต่นี่แล้วออกมาไอของที่ผมได้ถาวรท่านผู้ชมคือแบบออกมาทำไม ผมถามจริง ผมใช้จริงอยู่แค่2อย่างจนนอกนั้นไม่ได้ใช้เลยท่านผู้ชมคือแบบ โอ้โหกิจกรรม บั๊กปะเนี่ยแล้วคือท่าอะไรท่านผู้ชมก็ไม่รู้เลยท่านผู้ชมว่าคือท่าอะไรชุดเท่ท่านผู้ชมแต่ว่า คือแบบ อย่าว่าแต่เพชรเลยท่านผู้ชมมันออกอยู่แค่2อย่างทั้งที่นี่มีแค่2อันท่านผู้ชมครับไม่ออกอันอื่นเลยออกอยู่แค่2อันเนี่ย คือแบบโอ้โห เกินนะท่านผู้ชมครับกิจกรรมนี้ก็เกลือมากท่านผู้ชมครับคือถ้าเทียบกับกิจกรรมอื่นๆที่เคยมานะ หรือว่ามันเป็นวันแรกมันก็เลยยังบั๊กอยู่ท่านผู้ชมเฮ้ยท่านี่ไง นี่คือท่าท่านผู้ชมครับเฮ้ยได้อยู่นะ ดูดิ เฮ้ยท่าเท่ท่านผู้ชมครับก็ สุ่มไม่ออกท่านผู้ชมครับคือแบบโอ้โหชุดก็สวยท่านผู้ชม ผมสุ่มไม่ออกเลยอะคือแบบ เฮ้ยแต่ผมงงมากท่านผู้ชม10 ครั้งคือแบบ ไม่ออกมาเป็นแบบ <laughs> ไม่ออกเป็นอะไรเลยหลักๆผมชอบตาแต่ผมไม่ชอบปากเขาเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็ผมขาวท่านผู้ชมแบบใหม่นะแบบเอวท่านผู้ชมคือแบบ เหมือนแบบว่าหลุดมาจากอนิเมะอะไรเงี้ยท่านผู้ชมครับผมขาวแบบยาวอย่างนี้ท่านผู้ชมแล้วก็กางเกงโอ้โห เสื้อท่านผู้ชมเท่มากท่านหลอดท่านผู้ชมครับก็ น่าสนใจท่านผู้ชมสำหรับกิจกรรมนี้ท่านผู้ชมแต่ว่าคือมัน ผมว่าผมสุ่มวันนี้ต่อไม่น่า work ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมีเพชรผมจะมาสุ่มใหม่ท่านผู้ชมแต่ผมจะสุ่มวันหลังนะครับเพราะว่า คือลองมันออกมาทีเดียวอย่างนี้ผมคิดว่ายังไงก็เกลือท่านผู้ชมเกลือรัวๆแน่ๆท่านผู้ชมครับก็ เกลือเพชรไม่ออก เกิน300เพชรได้แต่แบบว่าคือแบบตัวที่เรามีแล้วท่านผู้ชมแบบเซ็งมากเลยนะครับ เป็นกิจกรรมที่แบบว่า ใครสุ่มได้อะไรบ้างบอกพี่หน่อยคุณผู้ชมมีใครสุ่มได้เพชรบ้างไหมพี่อยากรู้ว่ามีใครสุ่มได้อะไรนอกจากแบบ เกลือบ้างไหมคือแบบ ผมรู้สึกว่ามันโคตรเกลือคุณผู้ชมคือกิจกรรมนี้มันเกลือมากคือแบบถ้าเป็นกิจกรรมอื่นมันไม่เกลือขนาดนี้คือ300เพชรไม่ได้เลยเลยได้แต่ชิ้นส่วนแบบคือแบบ ได้แต่ที่เรียก airdrop ซึ่งมีถาวรแล้วคือแบบ ถ้ามันได้เป็นแบบพวกกล่องปืนพวกอะไรเงี้ยมันจะพอเข้าใจคุณผู้ชมครับแต่คือ มันได้แต่ของที่แบบมีแล้วคุณผู้ชมแล้วแบบ มันเกลือจริง เป็นกิจกรรมแรกที่ผมรู้สึกว่ามันแบบ มันเกลือแบบเกลือสุดๆเลยคุณผู้ชมครับ เฮ้ยเซ็ง แล้วก็อันนี้เมื่อวานผมสุ่มทีเดียวออกไปแล้วคุณผู้ชมครับโหดมากส่วนนี้ตู้โกคุณผู้ชม ตู้โกแบบใหม่คุณผู้ชมครับกล่องเปลี่ยนเป็นแบบใหม่แล้วก็มีหมดแล้วคุณผู้ชม ไม่มีอะไรใหม่ตู้โกคุณผู้ชมผมก็ไม่เอาแล้วล่ะ ส่วนนี้ก็รอ อีก6วันคุณผู้ชมครับจะเปลี่ยนปืนใหม่มาอันนี้อีก4วันคุณผู้ชมครับเราจะได้สุ่มปืนใหม่แล้วคุณผู้ชมครับก็ รอสุ่มปืนใหม่กันดีกว่า เก็บตัวไว้อันนี้ก็รอสุ่มชุดใหม่5วันคุณผู้ชมเรียงกันมาเลยอันนี้5วันจะไป ส่วนอันนี้ ยังคิดอยู่คุณผู้ชมว่าถ้ามีเพชรผมอาจจะเอาคุณผู้ชมอยากได้ชุดนี้มากกว่านะชุดผู้หญิงก็สวยดีคุณผู้ชมแต่หลักๆอ่ะอยากได้ชุดผู้ชายคุณผู้ชมมันเท่ดี ผมว่ามันดูเท่ดีชุดเนี้ยเหมือนแวนดีคุณผู้ชมครับ ส่วนปืนนี้ก็12ชั่วโมงก็คือภายเที่ยงคืนวันนี้ก็คงจะไปแล้วคุณผู้ชมครับก็ จริงๆผมก็ชอบมันอยู่นะแต่ว่า stat มันก็พอกับไซตามะเลยคุณผู้ชมครับคือแบบว่าเท่าที่ลองดูคุณผู้ชมครับเหมือนไซตามะก็ ยิงตายเหมือนกันคุณผู้ชมครับคือแบบว่านัดเดียวตายเหมือนกันเหมือนเขาปรับขึ้นมาใหม่คุณผู้ชมแต่ว่าซองม่วงก็ยังดีสุดอยู่นะครับก็เลยว่า ซองม่วงน่าจะดีสุดอะนั่งเล่นซองม่วงดีกว่าคุณผู้ชมครับประมาณนั้น น่าจะไม่มีแล้วคุณผู้ชมส่วนกิจกรรมโลกใหม่ ไอเนี้ย ผมกดช่วยใครไม่ได้นะผมกดช่วยไปครบแล้วคุณผู้ชมครับคือสิทธิ์ในการช่วยผมเต็มแล้ว เนี่ย สถิติคือช่วย5คนเต็มแล้วคุณผู้ชมไม่สามารถช่วยใครได้แล้ว ก็ช่วยเหลือกันเองนะครับคุณผู้ชมครับกิจกรรมจะหมดระยะเวลากิจกรรมคือถ้าใครที่ยังไม่ได้คือเข้ามาคุณผู้ชมเข้ามา login เห็นป่ะอันนี้พี่ไม่ login เหมือนที่กากบาทถ้า login เราจะได้ทุกวันวันละ100แต้มชมใครที่ยังได้ไม่ครบนะนอกจากแชร์เพื่อนช่วยแล้วก็คือมา login เอาหรือไม่ก็ไปเม้นตามแบบว่าคือในกลุ่มดีกว่าคุณผู้ชมครับจะมีโอกาสให้คนแบบว่าเข้ามาช่วยเราเยอะขึ้นคุณผู้ชม ช่วงนี้GMไม่แจกโค้ดเลยคุณผู้ชมครับ แล้วก็พี่ว่าพี่จะย้าย stream คุณผู้ชมครับคือตอนแรกพี่ stream อยู่เพจ pjtpe ใช่ปะ พี่ว่าพี่จะดันช่อง2คุณผู้ชมก็คือ pjtpe 2ถ้าใครที่ติดตามมานานจะรู้ดีว่าพี่มีช่อง YouTube 2 ช่องนะคุณผู้ชมมีช่อง pjtpe 2ด้วยใช่ปะนั่นแหละก็คือชื่อเดียวกับช่องนี้เลยแต่ว่าพิมพ์เลข2เฉยพี่ว่าพี่จะย้ายไป stream ช่องนั้นแบบจริงจังคุณผู้ชมแล้วก็จะทำคลิปลงแต่ว่าคือหลักๆพี่อยากทำเป็นคลิปแจกบัตร Garena มากกว่าในช่องนั้นคุณผู้ชมก็คือง่ายว่าอาจจะมีแจกบัตร Garena ทุกวันนะครับในช่องนั้นย้ำว่าในช่องนั้นนะไม่ใช่ช่องนี้ช่องนี้ก็แจกวันเสาร์เหมือนเดิมชม ถ้าใครอยากได้บัตร Garena แบบทุกวันคุณผู้ชมแต่ได้ลุ้นทุกวันนะก็อย่าลืมไปติดตามช่องนั้นไว้นะแล้วก็อนาคตถ้าเกิดแจกบัตร Garena จริงๆเดี๋ยวพี่จะบอกคุณผู้ชมครับ ก็รอพี่ได้สปอนเซอร์ก่อนเดี๋ยวพี่ได้แจกบัตร Garena ทุกวันนะครับ